คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงที่แล้วเราเปิดประเด็นไปถึงเรื่องของระดับสติปัญญาของเด็กไทยรวมไปถึงปัจจัยที่ส่งผลต่อการพัฒนาเด็กในช่วงที่สองนี้เราจะเจาะลึกลงไปในอีกหนึ่งปัจจัยที่เรียกว่าจะเป็นปัจจัยที่ห้าก็ได้ของการใช้ชีวิตของเด็กๆในปัจจุบันก็คือเรื่องของการใช้เทคโนโลยีสื่อสังคมออนไลน์นะคะข้อดีของสื่อสังคมออนไลน์นั้นมีมากมายนะคะย่อโลกให้เล็กลงมีการติดต่อสื่อสารกันที่รวดเร็วมากยิ่งขึ้นแต่ว่าถ้ามองอีกหลายๆมุมก็มีปัญหาเช่นเดียวกันและจะส่งผลกระทบอย่างไรต่อการพัฒนาเด็กบ้างเราจะคุยเรื่องราวนี้นะคะกับแพทย์หญิงจันทร์เพ็ญชูประภาวรรณแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านสมองและพัฒนาเด็กและอาจารย์ยังเป็นนายกสมาคมนักวิจัยไทยเพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัวด้วยนะคะอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์คะขอระยะเวลาสักสิบปีหนึ่งทศวรรษที่ผ่านมาก็แล้วกันค่ะอาจารย์เห็นความเปลี่ยนแปลงของเด็กไทยท่ามกลางกระแสการเติบโตของเทคโนโลยียังไงบ้างคะ
โอ้มากเลยแล้วก็
ค่ะ
มีเรื่องน่าเป็นห่วงเยอะ
ค่ะ
มากกว่าด้านดีนะคะ
อืม
คือที่แล้วมาเนี่ยเราก็เห็นงานวิจัยชัดเจนว่า ไอ้ระดับสติปัญญาเด็กไทยมันต่ำลงทุกทุกๆห้าปีที่เราทำการสำรวจ
ค่ะ
แล้วมันก็ยังไม่หยุด ก็คือที่เราเห็นครั้งแรกเนี่ยตอนนั้นสติปัญญาประมาณเก้าสิบสอง
ค่ะ
เก้าสิบสองคือหมายความว่ามันต่ำจากร้อยคือปกติเนี่ยถ้า average เฉลี่ยแล้วมันควรจะประมาณหนึ่งร้อย
ค่ะ
นะฮะสำหรับการมองค่าเฉลี่ยของประชากรแต่พอมันตกมาเหลือเก้าสิบสองแปลว่า สมองเราต่ำไปประมาณแปดสิบ แปดสิบคือไม่มันไม่ควรจะต่ำกว่าร้อยถูกไหมคะทีมันก็ต่ำไปแปดจุด
ค่ะ
แปดจุดนี่เท่ากับ ถ้าเราจะลงทุนทำให้มันขึ้นมาเป็นร้อยเนี่ยไม่รู้ว่าต้องลงทุนเท่าไหร่
ค่ะ
เพราะว่าอย่างอย่างอเมริกาเนี่ยต่ำแค่จุดเดียวเนี่ยเขามีมาตรการมีนโยบายลงทุนกันเป็นพันพันล้านหมื่นล้านแต่ของเราเราไม่พูดกันเรื่องนี้มากแต่กลับมาบอกว่าเออ
ค่ะ
วิจัยผิดหรือเปล่านะแต่อันนั้นก็ไม่ไม่ไม่ว่ากันแต่ว่าพอเราไปติดตามอีกห้าปีต่อมามันต่ำลงไปอีกเป็นแปดสิบเก้า
อืม
ซึ่งถือว่าเร็วมาก
ค่ะ
นะคะแล้วก็ ปัญหาหนึ่งมาจากความไม่เข้าใจของประชาชนคือเราคิดว่าเด็ก เรียนหนังสือแล้วแล้วก็มีเครื่องมือทันสมัยแล้วเด็กจะฉลาด
ค่ะ
เพราะเขาไม่เข้าใจว่าสมองเรียนยังไงนะคะนี่ต้องบอกเลยว่าเรื่องอย่างนี้หน้าที่คุณพ่อคุณแม่เลยตั้งแต่แรกก็คือว่าหกปีแรกเนี่ยอย่าได้วางอะไรไว้กับคนอื่นหมายความว่าเราต้องดูแลลูกเองเราก็ต้องรู้ด้วยว่า
ค่ะ
ลูกเนี่ยเรียนรู้ยังไงนะคะในเด็กเล็กเนี่ยคือต่ำกว่าสามปีแล้วก็มาระหว่าง สามถึงหก ปีเนี่ยโดยเฉพาะช่วงสามปีแรกเนี่ยซึ่งเขาจะเรียกว่าเป็นเวลาทองของสมอง
ค่ะ
คือเด็กเรียนโดยไม่มีข้อจำกัด
อื
แปลว่าพ่อแม่สอนอะไรเด็กเห็นอะไรเด็กจะจดจำหมดเลยนะคะ
อาจารย์คะการที่บอกว่าเรามี ไอ คิว สูงหรือว่า ไอ คิว ต่ำ ไอ คิว สูงเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเป็นเรื่องของการเรียนเก่งอย่างเดียว
ไม่ใช่ค่ะอันนี้เราวัดความสามารถในการคิดนะคะสำหรับเด็กตอนที่เราวัดเนี่ยเป็นเด็กช่วงชั้นประถมกับมัธยมก็คือว่าเราดูว่าเด็กมีความสามารถในการคิดที่เป็นนามธรรมอย่างเช่นการแก้โจทย์
ค่ะ ค่ะ
นะคะหรือเห็นภาพแล้วสามารถจะมองความเชื่อมโยงแยกแยะจัดกลุ่มนี้ได้ไหมปรากฏว่าเด็กไทยทำไม่ได้
อืม
เด็กไทยทำไม่ได้อ่านในส่วนหนึ่งก็คือว่ามาจากความสามารถของสมองเองที่
ค่ะ
ยังไม่ได้ก้าวจากการเรียนแบบ จับสิ่งที่จับต้องได้เช่นเราสอนเรื่องผลไม้เราจับต้องได้แต่พอเราไปพูดเรื่องผลไม้ที่มันจับต้องไม่ได้เด็กไม่เข้าใจ
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นอย่างการแก้โจทย์คณิตศาสตร์ก็ดีหรือวิทยาศาสตร์เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ต้องคิดในเชิงนามธรรมเยอะเพราะฉะนั้นเด็กไทยเราจะตกเรื่องนี้
ค่ะ
ทีนี้ก็มักจะมีข้ออ้างบ่อยว่าโอ้ของเราไปแข่งโอลิมปิกได้รางวัลแต่นั้นต้องรู้ว่าเป็นเด็กปริมาณน้อยมากเมื่อเทียบกับเด็กส่วนใหญ่ซึ่ง
ค่ะ
ถ้าเราจะพัฒนาประเทศนะคะเราต้องยกระดับสติปัญญาเด็กขึ้นมาทีนี้สติปัญญาตรงนี้มีความสำคัญมากเพราะว่ามันเป็นตัวชี้บ่งความสามารถของสมองส่วนบน
อืม
ก็คือการคิดวิเคราะห์แบบมนุษย์
ค่ะ
ทีนี้ตอนนี้เนี่ยเรากลับ ยิ่งทำลายมากขึ้นเพราะเราปล่อยให้เด็กไปเสพติดเทคโนโลยี ซึ่งตรงนี้เองต้องต้องไม่ต้องไม่ลืมว่าเทคโนโลยีเนี้ยมันออกแบบมาเพื่อมันมีคำตอบมาเรียบร้อย
ค่ะ
มันไม่ต้องคิดอะไรมาก
อืม
ก็แปลว่ากระบวนการคิดของเด็ก ความสามารถในการคิดมันจะเริ่มต่ำลงต่ำลงทุกทีเพราะฉะนั้นไอ้ที่เราเคยบอกว่า ตอนนี้มันมาตรงปัญญาทิพย์แล้วนะฮะแต่เราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เราอาจจะเจอไม่ใช่ปัญญาทิพย์แล้วนะฮะคือคนคนส่วนใหญ่มันอยู่ในระดับปัญญาอ่อนก็คือไม่สามารถจะแยกแยะได้ว่าอะไรควรไม่ควรอันนี้ควรจะซื้อไหมอันนี้ควรจะทานไหม
ค่ะ
อันนี้ควรจะเล่นไหมอันนี้มันมันแยกไม่ได้
ค่ะ
อันนี้ไม่ใช่ความผิดเด็กนะฮะต้องโทษผู้ใหญ่
อืม คือตอนนี้เนี่ยหลายคนจะบอกว่าปัจจุบันสังคมไทยเนี่ยกลายเป็นสังคมก้มหน้ากันไปละ
นะคะ ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยสังคมก้มหน้ามันคือสิ่งที่เราควรจะยอมรับว่ายุคสมัยนี้เป็นแบบนั้นไปแล้วหรือมันเป็นสิ่งผิดปกติกันแน่
ไม่ควร มันไม่ควรค่ะเพราะว่าถ้าเราดูแล้วนะคะ
ค่ะ
ธรรมชาติของเราเนี่ยของสมองเราเนี่ยธรรมชาติของสมองก็คือหนึ่งเราต้องตอนเด็กเล็กเราจะต้องเรียนรู้จากของจริง
ค่ะ
ห้ามเรียนรู้จากของปลอมที่ถูกทำขึ้นเพื่อให้เด็กแยกแยะได้ว่าอะไรจริง อะไรไม่จริงนะคะอันนี้สำคัญมากเพราะเมื่อเขาโตขึ้นเขาจะได้ไม่ถูกหลอก
อืม
เพราะตอนนี้มันถูกหลอกกันโดยโปรแกรม
ค่ะ
คอมพิวเตอร์โดยภาพยนตร์โดยสื่อทั้งหลายเด็กจำนวนมากเนี่ยแยกไม่ออกเพราะฉะนั้นการถูกหลอกลวงบนสังคมออนไลน์จึงเกิดขึ้นอย่างง่ายดายเพราะเด็ก เนี่ยเฟซกันไปเฟซกันมาจะรู้ได้ไงว่าคนนั้นเขามีตัวตนจริงเด็กไม่ได้คิดอ่ะ
ค่ะ
พอคนนี้เขาถูกใจพูดกับฉันถูกใจก็เอาละ ติดต่อเขาแล้วแล้วโดนเขาหลอกไปแล้วจะเกิดอะไรนี่พ่อแม่ก็ไม่ติดตามดูนะพ่อแม่คิดว่าการที่ลูกมีเครื่องมือใช้เนี่ยคือความทันสมัยคือเออลูกฉันทัดเทียมคนอื่นแต่หารู้ไหมว่าเรากำลังทำลายสมองเด็ก
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งอันนี้น่าห่วงมาก
อืม
แล้วก็ต้องถามว่าเด็กสมัยนี้รู้จักพระจันทร์พระอาทิตย์ไหม มันขึ้นกี่โมงตกกี่โมง
อาจจะไม่รู้ก็ได้นะคะ
อาจจะไม่รู้เพราะไม่เคยเห็นมองอยู่แต่เครื่องของตัวเองนะคะแล้วก็สิ่งที่เราเสียมากที่สุดก็คือการสื่อสารระหว่างครอบครัว
ใช่ ค่ะ
แต่ก่อนเรานั่งทานข้าวด้วยกันคุณพ่อคุณแม่ลูกก็คุยกันวันนี้ลูกทำอะไรบ้างเล่นอะไรอะไรมันก็มีการแลกเปลี่ยนแชร์ความเห็นแล้วก็ปัญหาที่เกิดขึ้นของเด็กในโรงเรียนเป็นยังไงตอนนี้ไม่แล้วคนนี้ก็ไลน์มาถามคนนี้ไลน์มาไม่เคยพูดกันเลย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นศักยภาพของเด็กในการสื่อสารก็จะลดลงไปอีกก็คือพูดไม่เป็นแล้ว
อืม
ไปดูได้เลยว่าดิฉันมีเพื่อนเป็นเจ้าของกิจการเยอะนะคะรวมทั้งอาจารย์มหาลัยบอก
ค่ะ
อาจารย์เด็กสมัยนี้มันเป็นอะไรมันพูดไม่รู้เรื่อง คือแล้วเราพูดกับเขาอ่ะเขาก็ไม่เข้าใจ
ค่ะ
คือภาษาที่เราพูดเป็นประโยคเขาไม่เขาไม่เข้าใจว่าประโยคนี้มันแปลว่าอะไรเขาพูดได้แต่วลีคือวลีมันก็คือหนึ่งถึงสองคำก็เป็นวลีใช่ไหมคะแต่พอเป็นประโยคก็คือมีประธานกริยากรรมเด็กก็ไม่รู้ว่าอะไรเป็นประธานอะไรเป็นกริยาอะไรใครทำกับใครอันนี้มันไม่ทราบอ่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
เพราะตรงนี้เนี่ยเวลาโตขึ้นเนี่ย มนุษย์เราเป็นสัตว์ที่เรียนรู้ผ่านภาษานะคะถ้าภาษาเราอ่อนเพราะฉะนั้นไม่ต้องทำอย่างอื่นแล้วแม้แต่วิชาคณิตศาสตร์ทุกวิชาเลยคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์เนี่ยมันเป็นภาษาทั้งนั้นแล้วก็มันเป็นสัญลักษณ์ที่ถูกเปลี่ยนรูปอย่างเช่นคณิตศาสตร์มันก็เป็นภาษาสัญลักษณ์คือมันก็เป็นภาษาแบบหนึ่งทีนี้ถ้าเด็กมีศักยภาพลดลง
ค่ะ
เข้าใจยากขึ้นพูดกับเราไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจที่เราพูดถ้าอย่างนั้นต่อไปเราจะเทรนเด็กพวกนี้ได้ยังไงนะความสามารถตรงนี้น่าเป็นห่วงมากแล้วก็เห็นรัฐบาลหลายรัฐบาลก็พยายามจะรณรงค์เรื่องภาษาไทย
ค่ะ
อันนี้ชัดเจนเลยที่เราสอบได้คะแนนอันนี้อาจจะเคยได้ยินนะคะที่เขาเรียกว่าพิซซ่าก็คือความสามารถของเด็กเรื่องของเชิงวิทยาศาสตร์กับ คณิตศาสตร์เนี่ยตกต่ำลงเนี่ยเป็นผลสรุปมาเลยแล้วเราตกต่ำทุกปีแล้วเราตอนนี้แต่ก่อนมันอยู่ประมาณที่ประมาณสามสิบกว่าเขาทำกันห้าสิบกว่าประเทศตอนนี้เราเกือบจะไปอยู่เกือบท้ายๆแล้ว
อืม
แล้วก็เขาก็สรุปเลยว่าปัญหาใหญ่ของเราก็คือว่าเด็กของเราเนี่ยไม่เก่งภาษาเพราะฉะนั้นพอเข้าไปทำโจทย์เนี่ยไม่เข้าใจว่าโจทย์เขาถามอะไร
ค่ะ ทีนี้คนเป็นพ่อเป็นแม่จะสังเกตได้ยังไงล่ะคะอาจารย์ว่า เอ๊ะ ลูกเราน่าจะเริ่มเสพติดสังคมออนไลน์แล้วหรือเปล่า
ก็ต้องถามว่าเด็กเสพติดจากอะไรก็มาจากพ่อแม่ค่ะ
อืม ค่ะ
ถ้าพ่อแม่ยอมซื้อของให้ลูกอ่ะนะลูกไม่ได้มีงานทำอ่ะจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อนะคะทีนี้พ่อแม่บอกจำนวนมากก็บอกโอ้คนอื่นเขามีแล้วเราไม่มีทำไง
นั่นน่ะสิคะ
คืออย่างเงี้ยมันไม่ควรจะเป็นอันที่พ่อแม่จะคิดแต่ต้องถามว่าไอ้อันเนี้ยมันทำลายลูกเรายังไง
ค่ะ
และโดยเฉพาะอย่างยิ่งดิฉันก็พูดมาตลอดว่าอย่างทีวีเนี่ยนะมันไม่ใช่เรื่องมันไม่ใช่ของของเด็กคือทีวีนี่มันเป็นโปรแกรมที่เราทำให้ผู้ใหญ่ดูแต่เราก็บอกว่าอ้าวเอาไปนั่งดูเอ่อ ฆ่าเวลาหรือไม่ก็ฉันจะทำงานก็เอาลูกจะไปจ่อมไว้แต่ไม่หารู้ไหมว่าการที่เอาลูกไปอยู่หน้าทีวีเนี่ยจะทำให้เด็กถูกกระตุ้นโดยภาพกับเสียงเพราะฉะนั้นเซลล์สมองเนี่ยมันจะถูกทำให้เคยชินกับสิ่งที่เปลี่ยนตลอดเวลาเพราะว่าภาพเดี๋ยวไหมทีวีเดี๋ยวก็เปลี่ยนเดี๋ยวก็เปลี่ยนเดี๋ยวก็มีสีเปลี่ยนเดี๋ยวก็เสียงเปลี่ยน
ค่ะ
เด็กจะไม่อยู่นิ่งเลยตอนนี้เพราะฉะนั้นเด็กไทยจึงมีปัญหาเรื่องสมาธิสั้น
ค่ะ ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกันแล้วอาจารย์ก็ยังคิดว่าการอ่านหนังสือให้เด็กฟังดีกว่าแน่นอน
อ๋อต้องต้องอ่านค่ะเพราะว่าในหนังสือเนี่ย
อืม
มันจะทำให้เด็กมีจินตนาการเพราะว่าในตัวหนังสือที่เขาเขียนขึ้นมาจะเป็นอะไรก็ตามเนี่ยเด็กต้องคิดค่ะมันถึงจะเข้าใจได้
ค่ะ ค่ะ
แต่ไอ้เนี่ยถ้ามันเป็นออกมาเป็นยิ่งเป็นสามมิติเนี่ยนะคะมีรูปเนี่ยเรียบร้อย
ค่ะ ค่ะ
อายกตัวอย่างที่ฉันยกตัวอย่างบ่อยก็คืออ่าถ้าเราเป็นเด็กถ้าเราเล่านิทานให้ลูกเราฟังสมมติเราเล่านิทานเรื่องหมาป่ากับแกะ หมาป่าก็กินลูกแกะใช่ไหมคะเพราะมีข้ออ้างว่าพ่อพ่อแม่ปู่ย่าตายายแกมากวนน้ำฉันทีนี้เราถ้าเราให้เห็น
ค่ะ
คุณคิดว่าเขาจะทำลูกแกะสีอะไร
อืม
สีอะไรคะ แกะที่จะออกมาใน ไอ้การ์ตูนอ่ะ
ค่ะ
เขาก็ออกมาเป็นสีขาวเป็นส่วนใหญ่ถูกไหมเพราะว่าเราเข้าใจว่าแกะเป็นสีขาว
ใช่ ค่ะ
แต่ถ้าเราอ่านนิทานให้ลูกฟัง คิดว่าลูกจะคิดว่าแกะสีอะไร
โอ้ยเขาก็สามารถคิดได้หลายสีชมพูฟ้าเขียวค่ะ
โอ้ยสารพัดสารพัดใช่ สีสีรุ้งสีอะไรได้หมดเลย
อืมอืม
นั่นคือเราเปิดมันจะเปิดโลกของการจินตนาการนะคะแล้วเด็กก็จะค่อยเริ่มแยกแยะว่าเออ
ค่ะ
แกะมันไม่ได้มีสีเดียวจริงแล้วก็เอาสีในธรรมชาติมันคืออะไรสีที่เราคิดขึ้นคืออะไรแล้วเราสรรสร้างแกะให้มันมีสีอื่นได้ไหมสร้างแล้วเป็นยังไงคือเด็กก็จะคิดต่อ นะคะไม่ใช่เรื่องไร้สาระนี่เป็นวิธีการทำให้เซลล์สมองมันต่อยอดเชื่อมโยงข้อมูลกันซึ่งอันนี้ต้องฝึกแล้วใช้เวลาฝึกเนี่ยอย่างน้อยหกปีกว่าที่เด็กจะสามารถเชื่อมโยงเรื่องราวที่เด็กสามารถสัมผัสได้ด้วยตัวเองเช่น
ค่ะ ค่ะ อืม
ถ้าทานอาหารผลไม้รู้จักต่อไปจะต้องไปเชื่อมกับเรื่องอื่นเช่นอาหารที่ผลไม้ที่เหลือจะทำอะไรได้
ค่ะ
จะเอาไป อบแห้งใส่ห่อทำแพ็กเกจใหม่ขายอันนี้มันก็คือวิธีคิดที่ต้องต่อยอดทั้งนั้นมันไม่มีอะไรสำเร็จทีนี้ถ้าเราปล่อยให้เด็กเคยชินอยู่กับความสำเร็จรูปทุกอย่างเนี่ยทุกอย่างมากับโปรแกรมหมด
ค่ะ
แล้วเด็กจะเอาสมองไปคิดอะไร มันก็ไม่มีละก็
จินตนาการก็หายไปนะคะอาจารย์
หายไปหมดเลยเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ตอนนี้เด็กไทยก็คือตกต่ำมากเรื่องนี้นะคะเรื่องกระบวนการคิดซึ่งเราก็เคยเป็นมาแล้วแต่ตอนนี้มันแย่ลงเพราะเราปล่อยให้ลูกอยู่กับเทคโนโลยี
ค่ะ
ฉันบอกเลยว่าคุณจะต้องซื้อแท็บเล็ตให้ลูกทำไมลูกคุณไม่ต้องใช้จนกว่าจะมัธยม
อืม
ก็วันนั้นเราก็เคยดีเบตกันแล้วว่าไอ้ที่รัฐบาลซื้อแท็บเล็ตให้เนี่ยไปเอาไปให้เด็กมัธยมใช้ไปประถมไม่ต้องใช้เพราะว่าประถมยังต้องสร้างกระบวนการคิดโดยการที่เด็กทำด้วยตัวเองไม่ใช่ผ่านเครื่องมือนะคะ
ค่ะ ค่ะ แต่ทีนี้ด้วยยุคที่อาก็อาจจะเรียกว่าเทคโนโลยีมันบีบบังคับว่าเราต้องใช้ชีวิตอยู่กับมัน
ท่านี้ก็ต้องกำหนดกำหนดแต่ลูกเลย
อ่าอาจารย์มองว่าคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยสามารถที่จะ balance หรือว่าสร้างความสมดุลตรงนี้ในการ เลี้ยงลูกยังไงดี
ก็ได้ค่ะก็โดยที่ว่าถ้าทุกคุณซื้อมาแล้วก็คือกำหนดด้วยกันว่าถ้างั้นเรามีแท็บเล็ตอันนี้ของลูกเราจะใช้ประโยชน์อะไร
ค่ะ
ซึ่งคุณพ่อคุณแม่ต้องอยู่กับลูกนะคะไม่ใช่ปล่อยให้ลูกไปเล่นเอง
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะควบคุมอะไรไม่ได้เลยกับเด็ก
ค่ะ
แล้วเราก็จะใช้ประโยชน์ไม่ได้เพราะเด็กก็จะถามว่าให้เลือกระหว่างสิ่งที่เป็นสาระกับสนุกเด็กจะเอาอะไรเด็กก็ต้องสนุกใช่ไหมเดี๋ยวก็การ์ตูนมาเดี๋ยวก็หนังมาเดี๋ยวก็เพลงมาแต่ไอ้ที่จะไปใช้ประโยชน์จริงๆที่ว่าผู้ใหญ่อ้างว่าจะทำให้เด็กเนี่ยมันมันไม่เกิดหรอกค่ะเพราะว่าเราไม่ได้ควบคุมเรื่องการใช้กับเด็กแล้วก็มันว่าไปแล้วเครื่องมืออันนี้มันไม่ได้เหมาะกับเด็กเล็กมันเป็นของของเด็กโต
ใช่ ค่ะ ค่ะ
อย่างน้อยเนี่ยมัธยมไปแล้วมหาลัยนี่โอเคใช้ได้ไม่ว่ากันเพราะเด็กมีสามัญสำนึกแล้วว่าจะเอาไปใช้ประโยชน์อะไรแต่สำหรับเด็กเล็กซึ่งไม่รู้ว่าเหมือนเรายื่นมีดให้กับเด็กแรกเกิดหรือขวบแรกเด็กก็ไม่รู้เลยว่ามีดเนี่ยมันเอาไปทำอะไร
ค่ะ
นี่ก็เด็กก็ไม่รู้ถามว่าเด็กรู้ไหมว่าเอาแท็บเล็ตไปทำอะไรนอกจากเอามาเปิดเพลง
อืม
เขี่ยๆเวลาพ่อแม่ไม่ว่างมานั่งเล่นเล่นเด็กก็ไม่รู้ว่าเอาแท็บเล็ตไปใช้ประโยชน์อะไรเมื่อไม่รู้เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเกิด ผลลบแล้วก็เกิดสิ่งที่จะเป็น ผลแทรกซ้อนตามมาก็คือมันถูกมิจฉาชีพเข้ามา หาโอกาสจากเด็กๆของเราซึ่งน่าเป็นห่วงมาก
ค่ะ แล้วก็เป็นเรื่องของการเข้าสังคมด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะแล้วเด็กก็จะไม่เข้าสังคมเดี๋ยวนี้ไปดูได้เลย
อืม
คือรถไฟฟ้านี่ไม่เคยมีใคร ขึ้นมามองหน้ากันเลยเดี๋ยวนี้ไม่เคย ลูกลูกไปไหนเขาหันมามองมองฉันเป็นตัวประหลาดอะไรไปทักเขาไม่รู้จักกันบอกอ้าวนี่สมัยก่อนเราทักกันนะถึงไม่รู้จักเราก็ถามอ้าวลูกไปไหนกันจ้า
ค่ะ
พอหันมองเราเสร็จก้มหน้า <laughs> เราก็เอาไม่พูดกับฉันใช่ไหมไม่พูดก็ไม่พูดไม่เป็นไรก็ไม่พูดนะคะอันเนี้ยมันก็เลยเสียวัฒนธรรมของเราไปเพราะวัฒนธรรมของไทยเป็นวัฒนธรรมที่อบอุ่นนะคะเรามีการเชื่อมโยงมีการพูดคุยแลกเปลี่ยนยิ้มแย้มให้กันตอนนี้ไม่มีแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ยากมาก
คุณผู้ชมคะจากที่อาจารย์จันเพ็ญพูดนะคะเรื่องของโซเชียลมีเดียเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่มีประโยชน์นะคะแต่ว่าสำหรับเด็กในวัยที่กำลังเติบโตในวัยที่กำลังต้องพัฒนาคุณพ่อคุณแม่จะต้องไม่ตามใจนะคะแล้วก็เลี้ยงดูให้ใกล้ชิดที่สุดด้วยการให้เด็กๆเหล่านี้หลีกเลี่ยงหรือว่าอยู่ให้ไกลจากเทคโนโลยีให้มากใช้เมื่อถึงเวลาที่จำเป็นนะคะแล้วก็จะสามารถสร้างปฏิสัมพันธ์ในครอบครัวกับคนในสังคมได้และระดับสติปัญญาของเด็กๆก็จะดีขึ้นได้เรียนรู้การใช้ชีวิตมากขึ้นด้วยวันนี้รายการฮาร์ดคอข่าวต้องขอบพระคุณนะคะแพทย์หญิงจันทร์เพ็ญชูประภาวรรณนะคะที่ให้เกียรติมาพูดคุยกับเรารายการในวันนี้นะคะขอบคุณนะคะ
ค่ะยินดีค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงนี้เราจะพักกันก่อนครู่เดียวนะคะช่วงหน้ากลับมาอยู่ในช่วงสุดท้ายของรายการฮาร์ดคอข่าวค่ะ
กะทิถุงพาสเจอไรส์ตราชาวเกาะ